ผม
แล้วสำหรับโรคในวันนี้นะคะก็คือโรคพาร์กินสัน disease นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราจะมีคุณหมอมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะงั้นขอเรียนเชิญนายแพทย์เรืองวุฒิตันติแพทยางกูลแพทย์ประจำศูนย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลพญาไท1ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนเชิญครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ดีค่ะ
เอาละครับ
สวัสดีครับ
เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมพาร์กินสันใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับผมใช่ครับ
โรคนี้เป็นยังไงครับคุณหมอครับ
ก็โรคพาร์กินสันเนี่ยหรือว่าบางทีโบราณเขาเรียกโรคสันนิบาตชักกระตุกนะครับคือถ้า
อื
สันนิบาตชักกระตุก
ม
ครับผมถ้าเคยได้ยินบางทีผู้สูงอายุบางทีจะเรียกโรคนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือมันก็เป็นโรค ที่เกิดจากความผิดปกติของตัวเซลล์สมองบางส่วนนะครับซึ่งมันมีหน้าที่ในการสร้างสารโดปามีนนะครับเพราะว่าสารตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยในการเคลื่อนไหวต่างๆของกล้ามเนื้อของร่างกายนะครับงั้นพอสารตัวนี้มันลดระดับลงปุ๊บมันก็จะเกิดอาการผิดปกติในการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับซึ่งในกลุ่มนี้จริงๆเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการพาร์กินสัน
ค่ะ
นะครับคือไม่ทราบสาเหตุว่าเกิด
ไม่ทราบสาเหตุ
เกิดขึ้นมาเอง
จากอะไร ใช่ครับมันเกิดขึ้น
นะครับผมเอาละ
ค่ะ
มาเองครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณหมอได้อธิบายไปพร้อมๆกับภาพนะฮะเราจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับเชิญครับ
ค่ะเชิญคุณหมอค่ะ
คืออันนี้เป็นภาพ ของสมองของคนเรานะครับ
ครับ
คือเป็นการผ่าซีกคือผ่าเข้าไปเลยครับตรงๆอย่างนี้เลยนะครับเราจะเห็นภาพเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
เหมือนมีอะไรขดๆอยู่ข้างในนะคะ
ครับผมก็คือตรงนี้คือเป็นเนื้อสมองส่วนบน
ค่ะ
ครับ
นะครับตรงนี้คือบริเวณก้านสมองนะครับตรงนี้คือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นสมองน้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ใจกลางของสมองนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่ควบคุมหลายๆอย่างรวมถึงส่วนของการเคลื่อนไหวในโรคพาร์กินสันแต่ว่าส่วนที่เป็นสาเหตุของโรคจะอยู่ตรงนี้คือตรงก้านสมองตรงนี้
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับซึ่งจะเห็นในภาพถัดไปนะครับอันนี้นะครับคืออย่างที่บอกว่าคือในส่วนของก้านสมองนะครับพอเราตัดตามขวาง นะครับภาพตัดขวางของตัวสมองนะครับ ตรงส่วนบริเวณตรงนี้ครับที่เป็นแถบดำๆตรงนี้เราเรียกว่า substantia nigra นะครับซึ่งเป็นส่วนซึ่งมันจะสร้างสารโดปามีนนะครับดังนั้นคือถ้าบริเวณนี้เซลล์ส่วนนี้มันตายไป ดังนั้นการสร้างสารโดปามีนก็จะลดน้อยลงนะครับ
มันจะตายเพราะสาเหตุอะไรครับหมอครับ
อันนี้นะครับที่เราไม่ทราบ
ครับ ที่ไม่ทราบโอ
ใช่ครับก็คืออ้ยู่ๆมันอยากตายมันก็ตาย
อืม ค่ะ
เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงตาย
โอ
นะครับแต่ว่าคือเขาเชื่อว่าส่วนหนึ่งคือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกสารอนุมูลอิสระคงจะได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้นะครับ
้
อืม
ว่าไอตัวสารอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการตายของเซลล์ภายในร่างกายเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดโรคหลายๆโรคเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็รวมถึงโรคพาร์กินสันอันนี้ด้วยนะครับว่าถ้ามันมีสารอนุมูลอิสระเยอะๆทำให้เซลล์สมองมันก็เกิดการตายไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะกลุ่มเสี่ยงของผู้ที่จะเป็นโรคนี้ล่ะคะ
ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเรื่องอายุ นะครับอายุเป็นได้ตั้งแต่อายุ
ค่ะ
20 ถึง 80 ปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโอเคละ
20 ถึง 80 ครับ
range มันกว้างขนาดนั้นจริงแต่ว่าคนที่มีโอกาสเกิดน้อยกว่า
ครับ
40 ปีเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 5% ส่วนใหญ่ที่เราเจอ
น้อยน้อยน้อยกว่า40ปีมี 5% เอาอายุ40แล้วลดลงมานะฮะแค่5%
มีอยู่ประมาณสัก 5% ใช่ครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะคืออายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป
40 อัพ โอ
ค่ะ
นะครับ
้ก็ใช่แล้วล่ะพี่บองเนี่ย
คือ
แล้วเพศล่ะคะเพศหญิงเพศชาย
เพศก็คือเพศชายจะมีโอกาสเจอได้เยอะกว่าเพศหญิง
อ๋อ เพศชายโอกาสเยอะ
อ๋อ
นะครับ
มากกว่า
ในส่วนของประวัติครอบครัวนะครับ
กรรมพันธุ์ ค่ะ
ครับ
ถ้าคนที่มีประวัติครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นได้มากกว่าคนที่ไม่มีประวัติครอบครัวนะครับเพราะว่าคือประมาณ
อืม
20% ของคนที่เป็นพาร์กินสันจะมีประวัติครอบครัวอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีคนที่เคยมีอุบัติเหตุที่ศีรษะมาก่อนนะครับซึ่งเขาก็มีประมาณการว่าคนที่มีอุบัติเหตุที่ศีรษะมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดพาร์กินสันจะสูงกว่าคนที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุที่ศีรษะเนี่ยประมาณ 4 เท่า นะครับแต่ถ้าอุบัติเหตุนั้นมันรุนแรงมากๆจนต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น
อืม
8 เท่า
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามันรุนแรงจนต้องมีผ่าตัดหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็
ตัด ค่ะ
ครับ
จะมากกว่านั้นอีกประมาณ 11 เท่า
มูฮัมหมัดอาลีใช่ไหมนักกีฬาของอเมริกา
อืม
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นไหมฮะ
ในกรณีของโมฮัมหมัดอาลีเนี่ยก็คือถือว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งในกรณีอย่างเงี้ยคือเราเรียกว่าเป็น punch drunk
คือไงหมอ
ก็คือเมาหมัด punch drunk นะครับเมาหมัด
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือนักมวยเนี่ยจะถูกกระแทกที่ศีรษะตลอด
อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นมวยในลักษณะที่แบบมวย fighter
ครับ
เข้าชนตลอดอย่างเงี้ยนะครับก็จะโดนชกที่ศีรษะซ้ำๆๆ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
ซึ่งลักษณะการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการกระทบกระแทกกับสมองแบบนี้ซ้ำๆเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสที่จะเกิดโรคพาร์กินสันได้เยอะ
ครับ
นอกจากโมฮัมหมัดอาลีที่เป็นนักมวยนักฟุตบอลก็เป็น
ครับ
ค่ะ
นะครับ
โมงเยอะๆนี่นะฮะ
ใช่ครับนะครับ
คนหัวเถิกเกี่ยวไหมฮะ
อันนี้นี่
ไม่เกี่ยวกับโรคนี้นะฮะ
<laughs> ยังวิจัยไม่พบนะครับเดี๋ยว
ยังนะ
<laughs> ไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะลองไปวิจัยดู
กลัวว่า เห็นทุกอย่างมาใช้ที่หัวหมดไง
อันนั้นเรียกว่าโรคผมสั้น
คุณพ่อผมนี่แสดงว่ามองการไกลมากนะผมอยากชกมวยอยากเล่นฟุตบอลไม่เอาให้เล่นกอล์ฟผมไม่ของคุณแม่
แล้วก็
คนที่เป็นนักกีฬา
ครับผม
ก็ให้ระวังไว้ด้วย
ค่ะ
ครับผมใช่
นะฮะ
อืม
นะครับ
นักกีฬานักมวยนะฮะผู้
ค่ะ
ครับ
ที่ใช้หัวเยอะๆแต่ใช้แล้วผู้ที่ใช้หัวทางความคิดนะฮะเรียนหนังสือ
ใช่ อ๋อถ้า อันนั้นไม่เกี่ยวครับอันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งใช้เยอะอันนั้นกับยิ่งดีกับช่วยทำให้สมองมันเหมือนกับได้ออกกำลังใช่นะครับ
เหมือนได้ออกกำลังกายอ๋อ
อืม
ร่างกายต้องการการออกกำลังกายสมองก็ต้องการการออกกำลังสมองเหมือนกัน
อันนั้นยิ่งดีเลย
ค่ะ
อันนั้นยิ่งดีนะครับถ้าใช้สมองเยอะๆ
อันนั้นของดีนะฮะ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้เนื่องจากเราไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเราก็ป้องกันไม่ได้
ครับ ป้องกันในส่วนของปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
เหล่านี้นะครับอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ใช่ครับนะ
เรื่องของอุบัติเหตุ ค่ะ
ในอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของพวกสารพิษหรือว่าสารเคมี
ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็พวกยาฆ่าแมลงนะครับพวกที่เป็นยาปราบศัตรูพืชอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับก็
ครับ
ต้องพยายามหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็พยายามหลีกเลี่ยง
ทีนี้วิธีการรักษาคุณหมอ
คือการรักษาณทุกวันนี้นะครับที่มีเนี่ยก็คือ โดปามีนมันหาย
ค่ะ
เราก็ใส่โดปามีนเข้าไปแทน
อืม
อ๋อ
นะครับในเมื่อร่างกายสร้างเองไม่ได้เราก็เอาโดปามีนจากภายนอกเข้าไป
ทำไงฮะวิธีใส่เข้าไป
นะครับ ก็คือก็ให้ยาจะอยู่ในรูปยากิน
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้คนเรานะฮะเกิดอาการกลัวขึ้นมายังไม่เป็น
ครับ
กินเข้าไปก่อนได้ไหมคุณหมอฮะ
ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
ครับผมนะครับ
ผ่าตัดแล้วหายไหมครับคุณหมอเอาให้หายขาดเลยผ่าตัดเลย
คือการผ่าตัดเนี่ยก็เป็นการผ่าตัดเพื่อควบคุมอาการ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าผ่านี้แล้วหายขาดหรือว่าผ่านี้แล้วไม่ต้องทานยา
ครับ
ยาก็ยังคงต้องทานเพียงแต่ว่าสามารถลดขนาดยาที่ใช้ลงได้ นะครับ
ค่ะ อาการเริ่มต้นคือเริ่มจากมือสั่นหรือไม่ก็เท้าสั่นใช่ไหมคะเราจะแยกได้ยังไงคะกับผู้ที่หนาวสั่นหรือว่าหิวจัด
อืม
โดยปกติเนี่ยอาการสั่นเนี่ยนะครับเราจะแยกโดย ลักษณะ นะครับว่าสั่นเวลาที่ทำอะไรหนึ่งคือสั่นเวลาที่อยู่เฉยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นลักษณะสั่นที่เกิดในโรคพาร์กินสัน
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้
สั่นเวลาที่อยู่เฉยๆอันนี้ไม่ดี
เวลาอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นโรคพาร์กินสัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าพอเคลื่อนไหวแล้วลดน้อยลง
อืม
นะครับก็คือเหมือนกับที่เห็นในตร
ครับ
คุณสุภาพร
ครับ
งนั้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยถ้าเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับอย่างคุณหว่องเนี่ยลองเอามือวางเฉยๆอย่ากำอย่างเงี้ยครับนะ ไม่สั่นนะครับอันนี้
ไม่สั่น
อันที่สองคือสั่นเวลาที่เราเคลื่อนไหว
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าใช้งานนะครับอันนี้เราจะเจอ ในภาวะที่มันมีการกระตุ้นการทำงานของตัวระบบประสาทอัตโนมัติเยอะ
ครับครับ
แล้วคนไข้จะมีชีพจรเต้นเร็วมีเหงื่อออกง่ายแล้วก็รวมทั้งมีอาการของสั่นที่มือนะครับเวลาหยิบของจับของ
ครับ ครับ
หรือว่าอาการสั่นที่เราจะเจอเยอะในผู้สูงอายุ นะครับก็คือจะสั่นในลักษณะใช้งานคือหยิบพอหยิบของอะไรเนี่ยจะสั่น
ไม่
ไม่
ดิ๊กๆๆนะครับ
ได้เกิดจากอาการ
ค่ะ
เป็นไข้ไม่เกิดจากอาการเวียนหัวหรือหิวข้าวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สั่นเวลาปกติสั่นเวลาเราเดินเลยนี่อันนี้ถือว่าพาร์กินสันแล้ว
อยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่งๆแล้วสั่นเคลื่อนไหวก็สั่นได้
นะครับ
เคลื่อนไหวก็สั่น
ครับ
ค่ะ
ได้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วคือเด่นอาการเด่นคือว่ามันจะสั่นเวลาที่อยู่นิ่งๆ
ครับ ครับผม
นะครับไม่ใช่เวลาเคลื่อนไหว
ครับอ้าวทีนี้คำถามนะครับเชิญเลยครับพี่หมองครับ
ก็ต้องผมก่อนเลยฮะ
ครับให้เกียรตินะฮะ
ผมอยู่ในเรสโซนนี่ใช่ไหมครับ
ผู้ได้รับตำแหน่งฮะ
ตกลงความเสี่ยงของผมเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างฮะ
ครับ
ผมที่ถามเป็นแบบนักข่าวเลยนะ
อันที่ชัดเจนนะครับคือมีประวัติครอบครัว
ครับ
อ๋อ
นะครับมีคุณแม่เป็นอยู่
ครับ
นะครับก็อันนี้อย่างที่บอกแล้วว่าโอกาสที่จะเกิดมันก็จะสูงกว่าคนทั่วไปนะครับอันที่สองคืออายุอยู่ใน
ครับ
55 ปีนี่ถือว่าเป็นช่วงที่เจอบ่อยที่สุด
อ๋อ
นะครับที่จะเกิดเป็นโรคนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องเพศนะครับก็เป็นเพศชาย
เพศชายมากกว่า
นะ
อืม
หญิง
ครับก็มีโอกาสทีนี้ในส่วนของการตรวจร่างกายเนี่ย
โอ้แต่คุณ
ครับ
ที่ให้ทำอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่า ทำได้ ช้านะครับช้าและดูค่อนข้างจะงุ่มง่ามนิดหน่อย
ให้ทำไงฮะ
ให้ทำอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้นะฮะ
นะครับนะครับ
ถ้าเร็วอย่างนี้ถือว่าปกติป่ะฮะ
ถ้าเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยปกติ
ปกติท่านผู้ชมดูนะฮะเราลองทำดูที่บ้านนะฮะ
แต่ นะครับ ถ้าเป็นโรค
ถ้าผิดปกติ
เนี่ยพอทำไปจะเริ่ม
พาร์กินสัน
จะ
ช้าช้าแล้วก็เร
เริ่มเมื่อย
ครับ
ิ่มขยับไม่ออกนะครับแทนที่จะอย่างนี้ก็จะเริ่มช้าลงช้าลงนะครับ
อ๋อ ผมขอให้ทำในบ้านนะท่านผู้ชมครับอย่าเดินไปตลาดแล้วทำไปด้วยนะฮะ
ไปคอแฟนได้ไหม
มันจะเป็นอีกโรคหนึ่ง
เป็นอันตรายถึงชีวิตไหมฮะ
อันตรายถึงชีวิตไหมครับ
ตัวโรคเองไม่ได้อันตรายถึงชีวิตเมื่อเป็นมากมากเนี่ยก็คือทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
ร้ายแรงที่สุด ค่ะ
ครับ
ก็คือต้อง นอนอยู่กับเตียงไปไหนมาไหนไม่ได้
ครับ
นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันถึงจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้หรือว่า
ครับ ครับ
พอไปถึงช่วงหนึ่งการกลืนจะเริ่มมีปัญหา
ครับ
นะครับซึ่งก็จะทำให้มีโอกาสสำลักมีอะไรใช่ครับ
กลืนเข้าไปนี่เหรอครับ เอาละครับมาถึงผลตรวจนะครับคุณหมอขออนุญาตนะฮะคุณหมอให้ทั้ง5ท่านเขียน วันนี้นะฮะถ้าพรุ่งนี้โลกแตกคุณจะทำอะไรบ้างทำไมคุณหมอเปิดประเด็นนี้และให้เขียนนี้เพื่ออะไรฮะ
ถ้าเป็นในคนไข้พาร์กินสันเนี่ยเวลาที่เขาเขียนพอเริ่มเขียนตัวหนังสือก็อาจจะยังปกติ
ครับ
แต่พอเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมันจะเริ่มเกร็งแล้วก็จะเริ่ม
อ๋อ
เวลาเขียนก็จะเริ่มลำบากขึ้นลำบากขึ้นนะ
ค่ะ
ตัวหนังสือก็จะเริ่มเล็กลงแล้วก็ติดติดติดกัน